สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมฮิม QuickServ อีกแล้วนะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่ศูนย์ Innovation Hub จากทาง Schneider ริมถนนพระรามเก้านะครับก่อนหน้านี้เราเคยแนะนำผลิตภัณฑ์ตู้ rack สำหรับอุตสาหกรรมมาแล้วหนึ่งตู้นะครับนี้ผมอยากขอแนะนำนะครับอะไรบางอย่างเพิ่มเติมทั้งที่ทำให้ผมแปลกใจมากครับเขาเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับทำไมหน้าตาเขาถึงเหมือนตู้เอกสารเลยนะครับด้านซ้ายมือผมนี้นี่สวยมากนะครับอันนี้เป็นลายไม้อ่าเป็นลายไม้ครับตู้นี้มีไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณอ่างเปาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวตู้นี้นิดนึงนะครับว่าเขาคืออะไรชื่ออะไรทำอะไรได้บ้างครับ
ครับ เรียกว่าเดินมาเผินๆนะครับนึกว่าตู้เฟอร์นิเจอร์เก็บเอกสารอะไรสักอย่างนะครับต้องบอกว่าตู้จริงๆแล้วเราออกแบบให้สำหรับเก็บอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์
ใช่ ใช่
storage เลยนะครับอุปกรณ์ ไอ ที นะครับรวมถึงอันนี้เราก็เก็บพวกเครื่องเสียงไว้ด้วย
เขาคือตู้ rack
นะครับตู้ rack นั่นเองนะครับ
เขาคือตู้ rack
นะครับเป็นตู้ rack ที่เราออกออกมาเพื่อตอบโจทย์แก้ pain point หลายๆอย่างให้ลูกค้า
อ๋ออย่างเช่นอะไรบ้างครับคุณอ่างเปา
นะครับเรื่องแรกคือลูกค้ามีความจำเป็นต้องใช้ตู้นี้ในพวกออฟฟิศสำนักงาน
อืมอือหือ
นะครับแต่ว่าไม่ได้อยากกั้นห้อง
อ่า
นะครับแต่ถ้าไม่กั้นห้องเกิดอะไรขึ้นปัญหาเรื่องเสียง
อ่าแน่นอนเซิร์ฟเวอร์เสียงวีดเลย
นะครับ นะครับแล้วก็บางที่ลูกค้าไม่อยากให้รู้ว่าเป็นตู้อุปกรณ์ ไอ ที
อ๋อ
นะครับให้เขา secure มากขึ้นนะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างที่เขาใช้งานนะครับก็อย่าง
อืม
แมคโดนัลล์ ทุกสาขาต้องมี ไอ ที
แมคโดนัลล์ใช้ตู้ลักษณะนี้นะครับโอเค
ใช่นะครับของทางอเมริกานะครับที่
อ่าฮะ
ใช้ทุกสาขาเลยนะครับเขาเขาต้องมีพวกเครื่องจ่ายตังค์มี พี โอ ซี มีสั่ง
อ่าอ่า
จ่ายนะครับ
เออจริง
หรือหรือพวกคลินิกนะครับพวกนี้มันต้องมีเก็บข้อมูลนะครับไอ้ตู้นี้จะช่วยตอบโจทย์เขานะครับในแง่ของหนึ่งเรื่องเสียง
อ่า อ่า
นะครับตะกี้เปิดตู้นะครับได้ยินเสียงนะปิดตู้นี้เสียงเงียบเลย
ใช่ปิดเงียบกริบเลยอ่ะเอออันนี้น่าจะวางในห้องนอนได้เลยนะเนี่ยคุณอ่างเปา
นะครับ นะครับความสวยงามด้วยนะครับหลายธุรกิจต้องการความสวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะมันต้องระบายความร้อนได้อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าอุปกรณ์ไอทีเนี่ยถ้าระบายความร้อนไม่ได้มีโอกาสล่ม
เออ ตู้ rack ตัวเนี้ยหลักการระบายความร้อนเขาเนี่ยมันแตกต่างจากตู้ rack ที่เราใช้ทั่วๆไปยังไงบ้างครับ
อ่า ครับต้องเท้าความก่อน rack ทั่วไปเนาะปกติเนี่ยเขาจะหน้าเป็นรวงผึ้ง
อืม อ่า
นะครับ
ลมมาจากด้านหน้าอ่า
หน้าบางที่อาจจะติดพัดลมไว้ข้างตรงเหนือ
อือหือ
นะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นหลักการ flow หลักการหนึ่งที่ดูดลมจากข้างหน้าแล้วก็ระบายข้างบน
อ่าออกด้านบนใช่
นะครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ปัญหาเรื่องเสียงนะครับ
อ่า
โจทย์ก็คือว่าเราจะซีลให้มันซีลเสียงได้ยังไงทั้งทั้งที่ต้องให้
อืม
flow มันมาด้วยเพื่อระบายความร้อนได้
อ๋อซีลนี่คือต้องปิดตู้เกือบสนิทระดับหนึ่งเลยถูกไหมฮะ
เออยังไงก็คือต้องระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงถูกไหมครับ
อ่า โอเค
แต่เงื่อนไขก็คือเราต้องมี flow ให้อากาศมันไหลผ่านได้นะครับซึ่งอันนี้คือความลับของตู้นี้เลย
อ่าฮะ
นะครับว่าตัวนี้ซีลปิดนะครับเสียงเงียบนะครับ
อ่าเงียบกริบเลย
แต่ flow อ่ะยังมีการดูดลมที่ถูกต้องคือดูดลมเย็นนะครับจากด้านล่างนะครับหมุนวนในนี้แล้วก็ผ่านด้านหน้าของเซิร์ฟเวอร์
จากด้านล่าง อ่าด้านหน้าตรงนี้ อ่า
นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลัง
ออกไปด้านหลังนะครับ
นะครับอ่ะ มันก็จะดูดลมร้อนออกช่องนี้
อาตรงนี้มีสองช่อง
นะครับลองเอามืออังดู
โอ้โฮมีความอุ่นๆอามีความอุ่นๆใช่
นะครับ อุ่นๆเลยนะครับเหมือน ไดร์เป่าผมสองตัวเปิดตลอด
ถูกต้องถูกต้องอา
นะครับ อ่า อันนี้แหละคือหลักการระบายความร้อนของมันนะครับ
โอเค
ซึ่งข้อดีคืออะไรนะครับ คือถ้าเราใช้ load ไม่เยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์ตะกี้ที่เห็นแค่ตัวสองตัว
อา
run ไม่เต็ม
อา
นะครับ มี network อีกนิดหน่อยเนี่ยนะครับ มันสามารถอยู่ในห้องโล่งๆแบบนี้ได้ ทั้งๆที่ไม่มีแอร์ได้เลย
อือฮึ ตั้งบนห้องที่ environment ไม่ต้องเป็นแอร์ เป็นอากาศธรรมดาทั่วๆไปได้อา
ใช่ครับ ซึ่งโจทย์ของ ไอ ที ที่เราใช้ตรงนี้แก้ปัญหาเขาได้เลยคือ
อะฮะ
เขาต้องมีเซิร์ฟเวอร์เนี่ย backup ระบบที่ run
อาโอเค
Innovation Hub ทั้งหมดนะครับ ที่ต้อง run ตลอด
อะฮะ
นะครับ แต่เสาร์อาทิตย์เราปิด Hub
อาแต่ตู้นี้ไม่ได้ปิด
<laughs> ปิด ตู้นี้ไม่ได้ปิดนะครับ
ไม่ได้ปิดต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาเขาได้นะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของการ
อะฮะ
alarm นะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่ down
โอเคแล้วจริงๆเขาดีไซน์มาเหมาะกับ ต้อง ต้องเรียกว่าอะไรนะ เป็น workload สักประมาณสักกี่วัตต์
อ่า
ตู้เนี้ยครับ
maximum นะครับที่ดีไซน์ก็คือห้ามเกิน
อะฮะ
สามพัน วัตต์
ห้ามเกิน สามพันวัตต์
ห้ามเกิน สามพัน วัตต์
จริงๆเยอะนะ สามพัน
ก็ถือว่าเยอะ
วัตต์นี่เซิร์ฟเวอร์ได้หลายเครื่องเลยนะครับเออ
ใช่ครับได้หลายเครื่องนะครับ ก็สำหรับใครที่มองหาแล้วกันนะครับ หรือว่ามีข้อจำกัดเรื่องบางทีแอร์อาคารเปิดได้แค่
อะฮะ
แปด ชั่วโมงต่อวัน
อา
นะครับ ช่วงเวลาทำนอกทำการเนี่ยร้อน
โอเค
นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอีก option หนึ่ง
โอเค
นะครับ
โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ งั้นจริงๆก็อาจจะสรุปได้ว่าตู้เนี่ยนะครับเขาดีไซน์มา หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของความสวยงาม
แน่นอนนะครับ
แน่นอนสามารถจะวางเป็น เป็น decorate
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งในห้องทำงานนะครับ
ถูกต้องครับ
หรือว่าจะไปวางที่ ไอ ดี ซี ก็ได้เนาะ จริงๆจะว่าไปก็วางได้หน้าตาดีมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เรื่อง secure เพราะว่าคนมองเข้ามาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ครับ
มันคือตู้ rack
ใช่ครับ
อ่า อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า
เรื่องของเสียงด้วย
เสียงด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า วางไว้ที่อุณหภูมิห้องทั่วๆไปได้เลย
ครับไม่ต้องกั้นห้องติดแอร์นะครับ
โอเค
เสียงก็ protect ได้นะ วางข้างโต๊ะทำงานได้เลย
โอเค ได้เลยครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยว อ่า ชื่อรุ่นเขาว่าอะไรนะครับ คุณหนังเปา
เอ่อ NetShelter ซี เอ็กซ์ ครับ
Net Shelter ซี เอ็กซ์อ่านะครับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับ
ถูกต้องนะครับ
ก็สามารถติดต่อทาง QuickServ นะครับ หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทาง Schneider ได้เลยนะครับคุณหนังเปายินดีให้ข้อมูล
ครับ ยินดีครับผม
นะครับ สำหรับวันนี้ครบถ้วนนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการลำดับถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ